ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr.Griller Thailand นะครับ จุดประสงค์ของช่องนี้เนี่ยเราต้องการปลุกกระแส บาร์บีคิวในประเทศไทยขึ้นมานะครับ ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบย่างสเต็กมากๆเลย เราก็จะย่างบน ในบ้านเนี่ยเราก็จะมี stove top อยู่แล้วก็คือเราใช้ กระทะนะเราก็ใช้กระทะเหล็กธรรมดานะเราใช้กระทะเหล็กธรรมดาแล้วเราก็ย่างสเต็กเราก็ย่างมาบ่อยครั้งมากเลย จนเรามีความรู้สึกว่า มันสุดได้แค่นั้น แต่ที่นี้เวลาเราไปกินร้านอาหารตามพวก steakhouse เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีกลิ่น charcoal แล้วมันมีแบบความรู้สึกแบบ การ grill ที่มันไม่เหมือนกับที่เรามา pan sear อยู่บน กระทะสักเท่าไหร่ เราก็เลยแบบ เริ่ม ศึกษาต่อว่าเขาทำยังไงปรากฏว่าเราก็รู้แล้วว่าเขาใช้เตาย่างที่มันแบบ มีกลิ่น charcoal ขึ้นมา แล้วก็ลักษณะก็แตกต่างกันเวลาเรากินปุ๊บเราสัมผัสได้เลยว่าโอ้นี่มันผ่านจากเตาย่างเนี่ยแหละ แล้วทีนี้ เราก็เลยไปซื้อมา เราก็ศึกษาเตาย่างต่างๆ ว่าเราจะซื้อตัวไหนดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลยไปได้ตัวนี้มา ชื่อว่า Kamado Joe นะครับ ยี่ห้อนี้การันตีได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นเตาย่างที่ ดีมากนะฮะก็จะเห็นว่าหลายร้านอาหาร top ๆก็ใช้กันนะครับ รุ่นนี้เป็น Kamado Joe Classic III นะครับ ถามว่าทำไมอันนี้ ซื้อรุ่นนี้จริงๆแล้ว Kamado Joe เนี่ยมีหลาย หลายรุ่นนะ แต่ที่เราเลือกรุ่นนี้เพราะว่าหนึ่งมันสูง ตัวนี้นะมันสูงกว่าClassic 2เนี่ย4 นิ้วเลยทีเดียว แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีรุ่นหนึ่งซึ่งออกมาใหม่เป็น Connected Joe ดียังไง Connect Joe เนี่ย มันจะจุดไฟโดยกดปุ่มได้เลยนะ กดปุ่มปุ๊บจุดไฟเราไม่ต้องมานั่งจุดเอง แบบที่ทุกคนกลัวกันว่ามันจะยุ่งยากจุดไฟอะไรเงี้ยแล้วคุมอุณหภูมิยากอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่เหมือนกับ เตา induction เนาะที่เรา เลือกได้เลยว่าเราจะอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรเงี้ยเตาพวกนี้เราต้องควบคุมไฟเองนะครับ โดยหลักการควบคุมไฟเนี่ย เราก็ต้องควบคุมไฟทั้งตัวbottom vent แล้วก็ตัว top vent ตัวนี้นะครับ ซึ่งการควบคุม 2 จุดตรงเนี้ยสำหรับมือใหม่เนี่ยค่อนข้างยากพอสมควร ทีนี้ตัว Connect Joe เนี่ยออกมาเนี่ยก็คือ เราเลือกอุณหภูมิได้เลยเราอยากได้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วเราก็กดในแอปเลยแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวเตาเนี่ยมันจะควบคุมให้เองณเวลานั้นทำไมผมไม่ซื้อตัว Connect Joe ทั้งที่ราคาต่างกันน้อยมากคือจริงๆไม่ได้เป็นปัจจัยสักเท่าไหร่ในการที่จะขยับไปซื้อตัวนี้มันประมาณ 120,000 Connect Joe ก็ 120,000 กว่า ที่เราไม่ซื้อ Connect Joe เพราะว่า เราไปอ่านรีวิวมาแล้วปรากฏว่า Connect Joe เนี่ยตัวแอปเนี่ยมันยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ณตอนนี้นะณเวลานี้2คือ Connect Joe เนี่ยมันยังใช้โมเดล Classic 2 อยู่ก็คือมันเตี้ยกว่าตัวนี้4นิ้วมันเตี้ยกว่า Classic T 4นิ้วเลยนะ ซึ่งมีผลอะไรมีผลตอนที่คุณทำพวก low and slow cook นะครับที่เราต้องการความสูงเพื่อให้เกิด convection ที่ดีนะฮะแล้วก็มันลำบากเวลาเราใส่พวก slow roller พวกนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันเป็น episode ไปเนาะอันนี้เอาเรื่องแรกก่อนก็คือเอาง่ายๆว่า ผมเลยตัดสินใจเลือกแบบนี้แล้วถามว่ามีตัวช่วยไหมที่ทำให้เตาธรรมดาธรรมดาแบบบ้านๆแบบเนี้ย ให้มีทำได้เหมือน Connect Joe อื่น เดี๋ยวเรามาดูกันตอนหน้าๆว่าเราจะทำยังไง ให้เตาเนี่ยอัจฉริยะได้เหมือนกัน แต่ว่าตอนจุดไฟเราก็ต้องจุดเองอยู่ดีนะแต่เราก็มีตัวช่วยในการจุดเช่นกันไม่นานเลย ผมลองแล้วทำมาไม่รู้กี่ทีแล้วก็ไม่นาน มีจริงๆวิธีการจุดไฟให้เร็วเนี่ยมีหลายวิธีนะไม่ว่าจะเป็นใช้แบบไฟสตาร์เตอร์หรือใช้อะไรก็ตามแต่ในไทยเนี่ย ตัวที่จุดไฟที่ผมหาซื้อได้เนี่ยมันก็มีอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวเอามาให้ดูกัน นะแล้วเวลาจุดเนี่ยก็ไม่เกิน3นาที2นาทีเนี่ย2-3นาทีเนี่ยไฟก็ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจุดให้ดูกันนะในตอนหน้าๆและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราเลือกKamado Joe Classic T แทนที่เราจะไปเลือกKamado Joe Classic 2 หรือ Connect Joe นะครับ และที่เราไม่เลือก Big Joe เพราะว่า Big Joe เนี่ยมันใหญ่เกินเราเลือก Classic Joe เพราะว่ามันเล็กลงมาหน่อย เล็กเนี่ยไม่ใช่หมายความว่ามันเตี้ยนะ คือมันสูงแต่ว่า
คือทำอาหารได้
ใช่มันเหมาะกับ
บ้านทั่วไป
มันเหมาะกับบ้านทั่วไปเนาะเราก็เลยจะเลือกใช้ไซส์นี้แต่ถ้าเกิดสมาชิกอยู่กันเยอะอย่างเงี้ยคุณไปเลือก Big Joe ก็ได้ใช่ปาร์ตี้บ่อยๆชอบปาร์ตี้อย่างเงี้ยมีการปาร์ตี้สังสรรค์บ่อยๆผมก็แนะนำคุณไป
ปาร์ตี้บ่อย
Big Joe ได้เลยแล้วถ้ามีสถานที่ด้วยแล้วถามว่าที่บ้านไม่มีสถานที่ทำไงดีอยากได้เตาตัวนี้เมื่อก่อนซื้อเนี่ยคิดเหมือนกันเลยไม่มีสถานที่ไม่รู้จะทำไงไม่ยากเลยจัดสรรส่วนหนึ่งของบ้านแค่นั้นแหละ แล้วเตาตัวนี้ไปวางแค่นั้นเลย ทำแค่นั้นเลยแล้วก็ ขอแค่มันระบายอากาศได้ จุดนั้นแล้วก็มี หลังคาบังฝนให้เขา ในต่างประเทศเนี่ย จริงๆฝนมันมาโดนเครื่องนี้ได้นะ แต่ว่า ตัว warranty เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าไม่อยากให้เราไปโดนฝนสักเท่าไหร่ครับ กับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ซื้อ Connect Joe เพราะว่ามันเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วมันติดอยู่กับตัวเครื่อง แล้วประเทศไทยเนี่ยไม่มีตัว เขาเรียกตัวแทนจำหน่ายอย่างแบบ โดยตรงอ่ะที่เขา Connect ที่ Kamado Joe เนี่ยเข้ามาขายเองโดยตรงเลยเนี่ย ตอนนี้มันคือเหมือนกับว่าคนขายก็คือไปหิ้วมาอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยกลัวว่าถ้ามันมีปัญหา ขึ้นมาเนี่ย เราไม่รู้จะทำยังไง แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ accessory เสริมใช่ไหมมีปัญหาแล้วก็ดึงออกแล้วก็ ลองไม่นานแล้วก็ใส่ใหม่ได้เลย อย่างเงี้ย หรือว่ามันมีเวอร์ชั่นใหม่อัปเดตใหม่อะไรเงี้ย อุปกรณ์ใหม่ๆแล้วก็สามารถใส่ได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดConnect Joe เนี่ย เวอร์ชันใหม่ที่มันทำเป็นแบบ ที่ไซส์เท่ากับ Classic 3 ออกมานะ มันก็น่าสนใจ แต่ผมก็ยังมองว่า ตัว accessory ที่มันไม่ใช่ built-in นะเรามาเอามาใส่เองอ่ะ ผมว่า work กว่าอยู่ดีในความคิดผมนะ ทีนี้ เรามาดูกันว่า Kamado Joe Classic III เนี่ย มัน เวลาซื้อมาเนี่ยให้อะไรมาบ้าง นะใส่ถุงมือกับ ถุงมือตัวนี้กันความร้อนดีมากนะ กันความร้อนดีมาก ถึงขั้นกันได้ถึงประมาณ 900 กว่าฟาเรนไฮต์เลยนะ900 กว่าฟาเรนไฮต์ โอเค ตัวนี้ Kamado Joe Classic 3 เวลาเราซื้อมาเนี่ย แสนประมาณ120,000เนี่ยให้อะไรมาบ้างประมาณนะคร่าวๆนะ120,000ให้อะไรมาบ้างเขาก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาเป็นตัวที่รองเอาไว้นะ แล้วก็ ตัวเขี่ยถ่านตัวนี้ตัวเขี่ยถ่านนะครับ ตัวนี้ตัวเขี่ยถ่าน แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้ หนีบ rack เอาไว้หนีบ rack เนาะ ตัวนี้เนี่ย Kamado Joe Classic III เนี่ยก็จะมีแขกมีชั้น ให้วางไว้สองตัวนะเราจะวางของวางอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็มาแบบ ไม่ใช่เป็น Daisy Wheel เหมือนตัวKamado Joe เวอร์ชันแรก ๆ แล้วเขาเปลี่ยน Control Tower เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้เนาะคุมอุณหภูมิก็ Bottom Vent เนี่ยคุมประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถเปิดหัวตรงนี้ได้นะ เปิดหัวตรงนี้ได้ เปิดตัว Control Tower ได้นะครับ แล้วก็ ทุกส่วนเนี่ย มันก็หลวมๆหน่อยนะหลวมๆเนี่ยเพราะว่ามันถอดออกได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัว โพรบ ไอ้ตัวเทอร์โมมิเตอร์ที่มันติดมากับโดมนะครับ ตัวนี้ มันมีมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง เปิดเนี่ยเราก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้นี่มันจะมีถ่านไว้อยู่เนาะ เพราะว่าเราเพิ่งทำอาหารเสร็จอย่างที่บอกนะครับ ตัวก่อนๆมันก็ไม่มีตะกร้าอย่างที่บอกนะ แต่ตัวนี้ให้บาสเกตมาด้วยนะครับ มันง่ายต่อการทำความสะอาดมากเลย แล้วก็เวลาเราทำครั้งต่อไปเราก็แค่ยกขึ้นมาเนี่ยนะ แล้วเราก็เขย่าเขย่าเขย่าให้ผงถ่านอะลงไปที่ข้างล่างนะครับ แค่นั้นเลยนะครับไอ้ตรงนี้เป็น Divide and Conquer System นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ตัวเนี้ย เราก็สามารถดึงผงถ่านออกมาได้ ผงถ่าน โอ้ มันร้อนเนาะ ใส่ถุงมือ
ให้คุณใส่ถุงมือ
ตอนแรกคิดว่ามันเริ่มเย็นแล้วนะ เนี่ยก็ เราสามารถเอาผงถ่านมาทิ้งได้ นะเนี่ยผงถ่านจากครั้งที่แล้วนะ
สะดวกสบาย
แล้วอันนี้เราก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเรียกว่าตัว bottom vent นะ เป็นส่วนที่เอาอากาศเข้าไปนะครับ ตรงนี้ปิดก่อนนะครับ ต่อมา เราจะมาดูกันว่าอุปกรณ์อะไรอีกที่ให้มา แต่เราจะรู้ก่อนนะ ถ้าเราสังเกตภายในเตาเนี่ย เตาเนี่ยทำจากเซรามิกแตกได้นะ บอกก่อนแตกได้ แต่เป็นเซรามิกที่หนา Kamado Joe เนี่ยขึ้นชื่อเรื่อง
ความหนา
ความหนาของเซรามิกเลยนะครับ แล้วก็ผิวตรงเนี้ยจริงๆเตาคามาโดะเขาเรียกว่าเตาคามาโดะสไตล์เนี่ยมันมีหลายยี่ห้อเหมือนกันนะช่วงหลังๆเนี่ย แต่ว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยความหนาบางของเซรามิกอ่ะก็อาจจะหนาบางไม่เท่ากัน แล้วก็ Kamado Joe เนี่ยได้จด พวกสิทธิบัตรลิขสิทธิ์อะไรเกี่ยวกับ พื้นผิวตรงนี้เอาไว้ ซึ่งถามว่าเตาอื่นคามาโดะอื่นเป็นยังไง ผมไม่แน่ใจนะ ยังไม่เคยใช้ แต่มันก็มีเตาคามาโดะยี่ห้ออื่นๆอยู่เช่นกันนะครับ แต่ว่าถามว่าทำไมเราไม่ใช้ kettle เพราะ kettle เนี่ยมันไม่ใช่เซรามิก เตา kettle อย่างเช่นของ Weber อย่างเงี้ยมันก็จะมีนะ แต่มันไม่ใช่เซรามิก เพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บความร้อนจะสู้เตาพวกคามาโดะไม่ได้ เตาคามาโดะพอเก็บความร้อนได้ดีปุ๊บเนี่ยมันใช้ถ่านน้อยลงในการทำพวก low and slow cook นะครับ ต่อมาเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง จริงๆเขาให้ตัว นี้มาด้วยนะครับ ตัวนี้คือตัวแบ่งถ่านนะครับ จริงๆเอามาใส่ตรงนี้ ใส่ตรงกลางเนี่ย ใส่ตรงกลางเนี่ย แล้วเราใส่ถ่านฝั่งเดียวได้นะครับ เอาไว้ทำพวกtwo zone cooking อย่างนี้ก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยทำ two zone cooking แต่ว่าถ้าใครอยากรู้ว่า two zone cooking มันยังไงก็คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวจะทำ two zone cooking ให้ดู แล้วก็ ตัว griddle ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นทำจากสแตนเลสเนาะเป็น griddle สแตนเลสเดี๋ยวให้ดู วันนี้ ตัวนี้คือ griddle stainless เนาะตัวนี้สามารถวางได้ แล้วจะสังเกตว่าพอเป็น Kamado Joe Classic III เนี่ย วางได้ 3 ชั้นเลยนะ มันเป็นเขาเรียกว่า T tier เอ๊ะ Three tier cooking ตัวนี้นะ
ที่เกี่ยว ที่วาง
มันวางได้นี่ระดับชั้นที่ 1 ระดับชั้นที่ 2 ระดับชั้นที่ 3 ถ้าเป็น Connect Joe เหมือนจะมีแค่ 2 ระดับชั้น เพราะฉะนั้น เราสามารถเลือกวาง cooking ที่ระดับชั้นล่างสุดแบบนี้
อยากได้ร้อนอยากได้ร้อนจัดนะฮะ
ใช่ หรือว่า tier บนก็ได้ อันนี้ผมวาง tier บนให้ดูเนาะเนี่ยไอตัวนี้คือเขาให้มาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะให้มาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เป็นสแตนเลสเนาะอย่างดีนะครับ เราเวลาเราวางเราก็วางแบบเนี้ยเนาะ ตัวนี้นะครับ ทีนี้ตัวนี้ เป็นตัวรองเนาะเอาไว้แบบเนี่ยเวลาเราจะทำพวก two zone cooking ก็ตาม หรือเราจะวางพวก deflector plate เดี๋ยวจะให้ดู deflector plate นะ เนี่ย ผมแนะนำนะ ถ้าคุณจะวาง deflector plate อ่ะให้ติดตั้งตัวนี้ไปก่อน กันในตัว deflector plate มันตกลงไปข้างล่างเนาะเพราะมัน เดี๋ยวผมพาดูเลย deflector plate คืออะไร deflector plate คือตัวแบบนี้ นะครับ เนี่ยตัวแบบนี้ ซึ่งพอเราวางอย่างเงี้ยมันก็ง่ายในการที่เราจะวาง deflector plate ลงไปได้นะครับ นี่เราวางแบบนี้ได้เนาะ ตัวเนี้ยเราก็สามารถวาง เราสามารถวางแบบนี้ได้ ถามว่ามันใช้ทำอะไร
นี่อันนี้ปกติสีขาวนะฮะ
ใช่ ปกติสีขาวพอเรา cooking แล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ย
ครับ
แต่ว่าทำความสะอาดได้ไหมได้ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปหน้าๆกันว่าเราทำความสะอาดกันยังไงแล้วแต่ถามว่าใช้ทำอะไรพวกเนี้ยหลักๆคือเอาไปทำพวก ไม่ให้ไฟอ่ะมันโดนโดยตรง เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายกันคลิปหน้าเพราะ
ไม่คิดที่ฟังนะอันนี้คิดเนี่ยเราดูเครื่องก่อน
เป็น intro ก่อนเป็นอุ่นเครื่องก่อนนะไว้ ใช้ทำยังไงตัวนี้นะครับ Slow Roller เท่าที่ผมไปอ่านมาเนี่ย คนคิดเนี่ย จากฮาวาดนะนักศึกษาฮาวาด เนี่ยมันจะประกอบกันขึ้นมานะครับไม่ได้ประกอบให้ดูเนาะแต่ว่า เอาเป็นว่า ให้รู้ว่ามันมี slow roller ตัวนี้อยู่ที่ผมบอกว่าตัว Connect Joe อ่ะ ใส่ slow roller ได้ไหมใส่ได้แต่มันจะค่อนข้างแน่นๆเลยมันจะแน่นๆเลยเหมือนมันอึดอัดอ่ะผมก็เลยไม่ชอบ slow roller ใช้สำหรับพวกมันจะดีกับพวก low and slow cook มากๆเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย จริงๆมันก็คือตัวบังไฟแหละมันก็ทำหน้าที่เหมือนกับ plate deflector ตัวนั้นแต่ว่า ตัวเนี้ย มันจะทำหน้าที่ได้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูมาชิมกันว่ามันดีกว่าแค่ไหนเดี๋ยวไว้ ทำเปรียบเทียบใครอยากรู้คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวจะทำเปรียบเทียบไปดูแต่ง่ายๆว่ายังไงคุณซื้อตัวเนี้ยคุณได้ deflector มาแล้วคู่หนึ่งแล้วได้ slow roller มาด้วยนะครับ ยังไงมันก็ให้มาครบหมดแล้วนะครับส่วนตัวอื่นๆถามว่า accessory อื่นมีงอกไหมเหมือนกล้องพวกนี้กล้องเนี่ยเวลาเราซื้อมันก็จะมี พวกงอกนะพวกเลนส์พวกนี้ตัวนี้มีงอกไหมมีแน่นอนนะครับเพราะว่า เวลาเราจะทำพวกเนื้อพวกอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องซื้อพวก cast iron griddle มา cast iron ที่เป็นที่หน้ามันเป็นแบบ ทึบๆอ่ะเรียกว่าเป็น มันจะทึบๆเลยนะเอาไว้ทำพวกเบอร์เกอร์ก็ได้หรือเอาไว้ sear แบบแนบๆเลยก็ได้นะครับ ก็มีหลาย accessory รวมถึงตัวพวก ควบคุมอุณหภูมินะครับที่ทำให้ได้เหมือนแบบ Connect Joe นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูในตอนหน้าๆกันว่า เป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวตอนหน้าๆเนี่ย เราจะทำไปเรื่อยๆเป็น episode เลยนะตอนหน้าๆเราก็อาจจะมีการทำเบอร์เกอร์ให้ดู มีการทำสเต็กให้ดูในวิธีต่างๆนะครับ แล้วหลังจากที่ผมชิมเป็นยังไงบ้างสเต็ก บอกได้เลยว่าแตกต่างมากกับ pan sear สำหรับผมนะแตกต่างมากจริงเพราะว่า มันได้ feel แบบ ชา มันได้กลิ่นถ่านอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายไงนะ แต่ว่าเดี๋ยวทำแล้วจะอธิบายให้ดูนะ มันจะ cut สวยมากแล้วมันก็ จริงๆ cut สวยเนี่ยกระทะก็ทำให้ cut สวยได้แต่ว่ามันขาดเสน่ห์เรื่องกลิ่นเรื่องอะไรไปนะครับสำหรับคนที่ชอบเลย ก็คุ้มค่าที่จะทำนะ ถามว่าถ้าคนเนี่ยอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย เตาตัวนี้แพงเกินไปมีตัวรองมาไหมมียี่ห้ออื่นก็มีรวมถึงตัวนี้ตัวเล็กก็มีเรียกว่า Kamado Junior นะครับลอง search กันได้ Kamado Junior นะครับ Junior เนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบเราไปวางบนโต๊ะหรือวางบนอะไรเงี้ยมันก็จะเตาเล็กลงมานะครับแต่ว่าความสูงความอะไรมันก็ไม่เท่ากับ Classic III นะครับ ลองดูนะครับ Kamado Style มันก็จะมี บางยี่ห้ออื่นๆเราก็ลองดูได้นะครับ ก็ตอนนี้เราอธิบายไปหมดแล้ว introduction สำหรับวันนี้นะครับ ว่าเราทำช่องนี้เพื่ออะไรนะครับ และเราจะใช้เตาตัวไหนนะครับ แต่เดี๋ยววันอื่นๆเราอาจจะมีการทำ kettle ของ Weber ให้ดูด้วยเช่นกันว่าทำยังไงสับแล้วก็รวมถึงอธิบายอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ย ไม่รู้นะว่าอะไรจะมาก่อนมาหลัง เราก็จะมา ย่างสเต็กให้ดู สเต็กเนี่ยในการย่างก็มีหลายวิธีด้วยนะ มี traditional sear reverse sear อะไรพวกนี้ต่างๆ เราจะมาทำให้ดูเลยว่าแต่ละแบบเนี่ยทำยังไงกับเตาตัวนี้ เราสามารถควบคุมอุณหภูมิเตายังไง หลายคนบอกว่ามันยุ่งยากมากเลยการแบบใช้เตาแบบนี้มัน รู้สึกชีวิตวุ่นวาย เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าคลิปมันมีเทคนิคยังไงในการคุมเตาให้มันแบบ ง่ายมากเพียงปลายนิ้ว แล้วก็คุณคุมเตาแล้วก็นั่งกินสเต็ก เหมือนกับร้านอาหารหรูๆได้เลยนะครับ เพียงแค่คุณไปซื้อเนื้อมา แล้วทำกินเองประหยัดกว่าเยอะนะครับและอร่อย นะครับ ไม่ต้องเดินทาง นะครับ ดูติดตามช่องนี้คุณทำเป็นแน่นอนสเต็ก
ครับผมเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในตอนหน้าครับว่าจะมีอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ